คุณผู้ชมครับขยับมาดูความคืบหน้าคดีขโมยรังนกที่จังหวัดพัทลุงนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงถึงความคืบหน้าคดีนะครับมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องนี่โอ้โหมีข้าราชการฝ่ายปกครองมีข้าราชการตำรวจ หลายคนทีเดียวนะครับรวมๆแล้วเนี่ยนะครับจากการเปิดเผยรายชื่อออกมาในคดีนี้มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทั้งหมดสามสิบแปดรายด้วยกันครับ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเร่งรัดการสืบสวนสอบสวนกรณีบริษัทสยามเนส สองพันยี่สิบสอง จำกัดเจ้าของสัมปทานรังนกอีแอ่นเกาะสี่เกาะห้าที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับเรียกร้องหลังจากที่เข้าไปรับมอบพื้นที่สัมปทานเก็บรังนกเมื่อกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วพบว่าภายในถ้ำเนี่ยนะครับมีการลักลอบเข้าไปเก็บรังนกแล้วนะครับทำให้ลูกนกตายจำนวนมากสร้างความเสียหายต่อบริษัทผู้รับสัมปทานมูลค่าเนี่ยโอ้โหหลายพันล้านนะครับอย่างที่เราติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งต่อมาก็มีพยานหลักฐานครับ ขอศาลจังหวัดพัทลุงอนุมัติหมายจับได้สิบเจ็ดคนและเมื่อมีการสืบสวนขยายผลต่อไปปรากฏว่าพบผู้กระทำความผิดอีกยี่สิบคน มีทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และข้าราชการในหลายหน่วยงานร่วมกระทำความผิดกับประชาชนครับ ก็มีการออกหมายเรียกนะครับทั้งยี่สิบคนมาสอบสวนแล้วก็พบว่าปรากฏชื่อของนายภูดิต ขณะวันโนนายอำเภอปากพยูนนายพิสารขาวนวลปลัดอำเภอปากพยูนพันตำรวจเอกสิทธิพงษ์สังแสงผู้กำกับการสภ.ปากพยูน พันตำรวจโทสมยาคงวงสารวัตรสภ.เกาะนางคำ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับที่เข้าให้ปากคำกับตำรวจด้วยตนเองนะครับ เท่ากับรอบที่สามเนี่ยมีผู้ต้องหายี่สิบเอ็ดคนด้วยกัน ซึ่งสองวันที่ผ่านมาครับมีผู้ต้องหารวมสิบเจ็ดคนเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนนะครับมีทั้งนายอำเภอมีทั้งผู้กำกับเบื้องต้นให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยที่เหลืออีกสามคนครับ นัดเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนในวันนี้และจะมีอีกหนึ่งคนในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ โดยพลตำรวจเอกสุชาติท่านเปิดเผยว่าในคดีนี้มีผู้ต้องหาณตอนนี้เนี่ยทั้งหมดสามสิบแปดคนนะครับแยกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสี่คนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนแปดคนผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนตำรวจเจ็ดคนและพลเรือนอีกสิบแปดคนครับ สำหรับสำนวนการสอบสวนที่ส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาจำนวนสองคดีด้วยกันดำเนินการแล้วครับ ส่วนสำนวนการสอบสวนของยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยที่เพิ่งจะออกหมายเรียกเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งรัดนะครับกระบวนการสอบสวนให้แล้วเสร็จเพื่อส่งสำนวนการสอบสวนไปยังคณะกรรมการปปชให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนะครับ